แนะนำเรื่องใกล้ตัวหากดื่มน้ำทันทีหลังตื่นนอนเพียงหนึ่งแก้วจะส่งผลต่อร่างกายของคุณแบบนี้ทันทีครับ เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้ว่าน้ำนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายแต่รู้หรือไม่ครับว่าการดื่มน้ำหลังตื่นนอนทันทีจะส่งผลต่อร่างกายของเราหลายอย่างเลยครับซึ่งวันนี้ทางช่องของเราได้รวบรวมข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการส่งผลต่อร่างกายโดยตรงหากดื่มน้ำในขณะที่เราท้องว่างในตอนเช้ามาฝากกันครับไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่ง ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพได้ง่ายๆเพียงดื่มน้ำทันทีตอนตื่นนอนครับ สอง ดื่มน้ำตอนท้องว่างช่วยเคลียร์ร่างกายให้สะอาดทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารที่เป็นประโยชน์ไปหล่อเลี้ยงร่างกายได้อย่างเต็มที่ครับ สาม ดื่มน้ำตอนท้องว่างช่วยปรับสมดุลต่อมน้ำเหลืองส่งผลดีต่อระบบภายในลดความเสี่ยงอาการอักเสบต่างๆได้ดีมากๆครับ สี่ น้ำช่วยพยุงการทำงานของข้อต่อและกระดูกทุกๆส่วนในร่างกายการดื่มน้ำไม่เพียงพอจึงการันตีได้ว่าคุณจะห่างไกลจากโรคปวดหลังและปัญหากระดูกต่างๆได้นานกว่าอายุขัยจริงครับ ห้า แผลผุพองก็รักษาให้หายได้แค่ดื่มน้ำสักแก้วหลังจากตื่นนอนเท่านั้นอีกทั้งการดื่มน้ำตอนท้องว่างยังดีต่อระบบย่อยอาหารด้วยครับ หก ช่วยในกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ของร่างกายครับ เจ็ด ช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินได้มากขึ้นพอที่จะสนับสนุนการลดน้ำหนักได้เพียงแค่คุณดื่มน้ำทันทีตอนที่ตื่นนอนครับ แปด หากดื่มน้ำเป็นสิ่งแรกที่คุณทำตอนตื่นนอนระบบเผาผลาญและระบบย่อยอาหารของคุณจะแข็งแรงมากขึ้นครับ เก้า น้ำที่ลงสู่กระเพาะตอนท้องว่างจะช่วยจัดระเบียบการทำงานของลำไส้อาการท้องผูกที่เคยมีก็จะหายไปอย่างเป็นปลิดทิ้งเลยครับ สิบ โรคที่เกี่ยวกับลำคอ อาการปวดท้องปวดประจำเดือนปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตาท้องเสียท้องร่วงกระเพาะปัสสาวะอักเสบและอาการปวดหัวป้องกันได้ง่ายๆเพียงดื่มน้ำทันทีที่ตื่นนอนเป็นประจำครับ สิบเอ็ด ดื่มน้ำทันทีตอนตื่นช่วยเติมน้ำให้สมองตั้งแต่เช้าจะช่วยกระตุ้นให้สมองปราดเปรื่องกระปรี้กระเปร่ากระตุ้นกระบวนการคิดความจำและสมาธิครับ สิบสอง ดื่มน้ำตอนเช้าช่วยให้ผิวพรรณผ่องใสห่างไกลโรคผิวหนังโรคสะเก็ดเงินช่วยลดฝ้ากระและริ้วรอยแห่งวัยได้ดีด้วยนะครับ สิบสาม ดื่มน้ำตอนเช้าช่วยเรื่องมะเร็งกระเพาะปัสสาวะและมะเร็งลำไส้จะไม่มาข้องเกี่ยวกับ